สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะอีนางก็จะมาสภาพแบบว่า ส้มๆจักหน่อย <laughs> อยู่บ้านแล้วค่ะบ่ได้ออกไปไสก็บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาอิหยังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ตื่นมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องอยู่หน้าทีวีเบิดมื้อบ้านก็ยังบ่ทันได้ออกมื้อนี้ก็อากาศไคแน่อยู่ค่ะ อากาศครึมๆไคแน่กว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานฝนตกพี่น้องมื้อนี้ถึงแม้ว่ามันจะครึ้มแต่ก็ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะก็ยังพอแบบว่าเป็นสว่างๆอยู่ท้องฟ้าเป็นแบบว่าสว่างๆอยู่จักหน่อยพี่น้องอีนางรู้สึกเปรี้ยวปากค่ะ นอนเล่นแต่โทรศัพท์ ก็เลยว่าสิไปเก็บมะยมฝรั่งมาตำกินพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องตำบักยมฝรั่งกินเนาะค่ะเนาะให้มันซั่วๆท้องจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไปเก็บบักยมฝรั่งกันก่อน โอ้ยเสียงน้ำไหลจากหลังจากฝนตกมาสี่ห้ามื้อน้ำไหลจากเทิงเขาค่ะ อันลูกริบนี่ก็ยังบ่ทันสุกไปพี่น้องดกเต็มต้นอยู่แต่ยังบ่ทันสุกโอ้ยหญ้านี่ก็ขึ้นดีดีได้หญ้าขึ้นเร็วเร็วมันก็เริ่มสุกเริ่มอิหยังแล้วแต่ก็ยังบ่ทันสุกปานใดเหมือนต้นมันจะโค่นๆลงหรือเปล่าวะเนี่ยพี่น้องลูกริบหน่วยใหญ่อยู่เด้ออ้าวอันนี้มันคือหน่วยใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันคือเน่าล่ะเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะข้างในมันคือเน่ามันคือบ่แดงหน่วยบักใหญ่ๆแล้วมันก็เน่าเลยแหมเอาหน่วยใหญ่แล้วมันก็เน่าเลยแหมพี่น้องมันบ่แดงเอ้ามันก็เป็นแบบนี้วะหรือว่ามันเป็นเพราะคลุมตาข่ายมันก็บ่น่าจะเกี่ยวกันนะพี่น้องมึงค่ะเนี่ยหน่วยบักใหญ่ๆเลยแต่มันบ่แดงนะอันนี้เนี่ยมันมันมันบ่แดงแบบนี้อันนี้นี่เริ่มแดงแล้วนี่นี่เริ่มแดงแล้วหรือว่ามันเป็นเพราะที่เฮาคลุมตาข่ายวะพี่น้องผู้ใดมีผู้ใดรู้บอกหน่อยเด้ออืมรสชาติไม่ชอบเปรี้ยวๆอืมมันไม่สุกอยู่มาเก็บบักยมฝรั่งบักยมฝรั่งนี่ก็หน่วยใหญ่อันนั้นน่ะหน่วยใหญ่เต็มต้นอยู่เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามพี่อ้อมอีกก่อนนะว่าสิเอาอีบ่เห็นเราเอาไปตำกินเดี๋ยวเอิ้นให้พ่อใหญ่ออกออกมาเบิ่งลูกเอ่อริบจนเป็นหยังมันคือเน่ามันหน่วยบักใหญ่ๆแล้วมันแล้วมันก็เน่าเลยมันบ่แดงมาเก็บเอาไปตำจักหน้อยหนึ่งพี่น้องค่ะสดสดกินคือบักยมฝรั่งเอ้ยบักยมบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องโอ้ยกิ่งหนึ่งก็ได้โคกหนึ่งแล้วเนี่ยดกคักดกแน่เบิ่งหนามมันเถอะพี่น้องค่ะมองเห็นหนามบ่อีนางละย้านหนามตำมือตำมือแล้วปวดปวดเด้เนี่ย พ่อใหญ่ชวนออกไปขับรถอยู่ ให้อีนางขับพ่อใหญ่นั่งไปนำ ว่าเธอไปขับรถบ่ว่าซั่น บอกว่าโอ๊ยขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านพี่น้อง เบิ่งเถอะตกเต็มต้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถามพี่ออมพี่ก่อนว่าอยากได้อยู่บ่ คันว่ามันสุกแล้วมันมันบ่มักเอ้ยมันบ่แม่นบ่มักคันว่ามันสุกแล้วมันบ่แซ่บมันบ่แซ่บเฮาแหมแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า รอให้มันสุกว่าซั่นบอกเฮารอรอให้มันสุก แต่เฮาน่ะบ่มักกินแบบสุกๆพี่น้องค่ะเฮามักกินแบบเปรี้ยวๆนะสุกแล้วมันก็จะหวานๆนั่นน่ะ อีนางถ่ายรูปถ่ายรูปริบที่ว่าต้นมัน ออก เน่าๆนั่น ให้พ่อใหญ่เบิ่งก่อนพี่น้อง อีนางว่ามันเป็นกับตาข่ายที่เฮาคลุมหรือเปล่าวะ อืมมันจะออกเป็นคันว่ามันสุกมันจะออกแดงๆแบบนี้ ไปกินกับพริกเกลือมันจะออกเปรี้ยวๆแต่ว่าต้นนั้นน่ะหน่วยบักใหญ่ๆเลยแต่ว่ามันมันเน่ามา มันคือเน่าวะ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายนะ หญ้าก็คือดีดีแล้วเนี่ยก็ได้ <laughs> เล่มเก็บหน่วยริบพี่น้องค่ะ หญ้าโอ้ย ไป ไปตำบักยมกันตำใส่ปลาแดก ใส่พริกสดใส่ปลาแดก เปรี้ยวปาก <laughs> เข้าใจผิดพี่น้องนึกว่าหน่วยมันเน่า บ่แม่นบ่แม่นริบ Solbær
Sol.
Solbær ชื่อหน่วย solbær มันจะเป็นคล้ายๆอ่าเป็นพวงๆคล้ายๆริบนั่นแหละพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่แม่นริบ <laughs> เข้าใจผิด <laughs> นึกว่าเน่าฮาปอบมันนี่เดี๋ยวอีนางสิล้างก่อนเลยสิเอามาตำกัน มาตำส้มกันพ่อใหญ่เราหัวเราะแล้วพ่อใหญ่เราบอกว่ามันบ่แม่นริบมันเป็น solbær <laughs> ชื่อหน่วย มาตำส้มกันพี่น้อง <laughs> คำเจ้าของ ไอ้ผลไม้ฝรั่งนี่มันก็คือมันก็มีบางอย่างที่มันคือๆกันพี่น้อง คือกันทั้งต้นทั้งใบ แล้วก็หน่วยที่มันเพิ่งเกิดมายังบ่ทันสุกน่ะมันคือกันคักพี่น้องค่ะ เออจะมาแยกออกก็ตอนที่ว่ามันสุกนั่นล่ะมันจะมีหน่วยดำหน่วยสีดำแล้วก็หน่วยสีแดงหน่วยสีแดงน่ะมันเป็นมันชื่อมันชื่อว่าริบเนาะค่ะเนาะหน่วยสีแดงแต่คันเป็นหน่วยสีดำมันจะหน่วยใหญ่กว่าหน่วยสีแดงขึ้นมามันจะชื่อว่าซูล solbær พี่น้อง <laughs> ทำเจ้าของ นมฝรั่งคือกัน ตอนที่อีนางมาแรกๆใหม่ๆน่ะนะ มันจะมีนมฝรั่งมันจะมีนมดื่ม นมดื่ม อ่า ปกติเหมือนนมไทยนั่นล่ะ แล้วก็จะมีนมอีกชนิดหนึ่ง มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ มันบ่คือนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวไทยเฮามันบ่คือเด้ที่นมเปรี้ยวที่มันมันจะเป็นกลิ่นผลไม้รสผลไม้นู่นนี่นั่นบ่แม่น อันนี้เป็นนมเปรี้ยวแบบนมเปรี้ยวคล้ายๆนมบูดอะพี่น้องนึกออกบ่แล้ว แล้วน้ำนมมันน้ำนมมันก็จะเป็นแบบข้นๆนะ ข้นๆเหมือนนมบูดเหมือนนมจืดบ้านเฮาเวลาบูดน่ะพี่น้องมันจะเป็นแบบข้นๆแม่นบ่ไอ้แสบตาเพราะว่าแสง มันจะเป็นสีข้นๆแม่นบ่ เออ มันจะเป็นแบบข้นๆนะพี่น้องเดี๋ยวตำพริกก่อน อ้าวลืมเอาบักยมออกมา เดี๋ยวเข้าไปเอาบักยมก่อนพี่น้อง <laughs> ลืม ตำบักยมบ่เอาบักยมออกมาบัดนี้แหม ตำพริกก่อนพี่น้อง แล้วก็ใส่บักยมลงไปโลด ตำให้มันแตกละเอียดจักหน่อยหนึ่ง อืม ได้กินน้ำลายแตกพี่น้องชิมก่อน อืม พอละเดี๋ยวเทใส่จานก่อน โอ้ยส้ม อืมส่วงวะ เทใส่ <coughs> เทใส่จานก่อน <coughs> โอเคแล้วพี่น้องมากินกัน ไป ตำบักยมบักยมฝรั่ง โอ้ยน้ำลายแตก อืม อืม อืมสวงวะ แซ่บ อืม เอาไปดองคือสิแซ่บนะพี่น้อง อืม สุดยอดเลย ตะกี้ว่าถึงไหนแล้ว ว่าถึงนมเปรี้ยว นมบ้านนมบ้านเขามันจะเป็นข้นๆแล้วก็รสชาติรสชาติรสชาติมันจะเหมือนนมบูด ครั้งแรกที่นางลองลองกิน อีนางว่าเอ้าผู้ใหญ่นี่นมนมบูดแล้วคือยังเก็บไว้อยู่ ก็มางกตายมันแท้ <laughs> พี่น้อง อีนางน่ะเปิดฝาเทถิ่มเบิดเลยเต็มเต็มขวด <laughs> ตำกินแซ่บกว่ากินสดพี่น้อง แซ่บน้ำปลาแดก โอ้ย คือสิขี้ข้องอยู่ รสชาติมันก็ตำบักยมบ้านเฮาแหละ แต่ว่านี่มันบ่มีเม็ด อืม ส่วงวะ โอ้ย ก็จะขี่ข้องอยู่พี่น้องมันเนี่ย มื้ออื่นพ่อใหญ่ไปหาหมออีก ไปตรวจตา แต่ว่ามื้ออื่นอีนางบ่ได้ไปนำ อีนางไปเฮ็ดงาน เพราะว่าหยุดสามมื้อแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเราไปเองได้ ตาเราเริ่มมองเห็นแล้ว เพราะว่าเราถอดที่ครอบตาออกแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนกลางคืนเราก็ยังใส่อยู่ ยังใส่อยู่ตอนนอนเนาะ อืม อ๋อ โอ้มันส่วงอีหลีเด้ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวอะ สิเป็นเม่นนำแหละ แล้วอยากกินหยังส้มๆ อืม หาเก็บสตรอเบอรี่กินก่อนนะ มาหาสตรอเบอรี่กิน สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่แก้เผ็ดพี่น้อง โอ้ยหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆหวานๆ ไปเบิ่งฟังน้ำผุนกัน โอ้ยนอนนี่ก็มาแย่งคนกินดีแท้ๆนอนนี่ก็ได้เนาะ มีเท่านี้แล้ววะ หน่วยอื่นยังไม่ทันสุก อันอื่นยังไม่ทันสุก นี่ก็ได้แล้วเนี่ย พอละล่ะ ใช่ละ เอาไปล้างกัน โอ้ย เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอาไปล้างกันก่อน เปิดน้ำล้างมันข้างบ้านเลยล่ะพี่น้อง นี่ล้างน้ำฝนนี่ นี่นะ ล้างน้ำฝนไปเลย ถูก สุขอนามัย <laughs> น้ำคือกันน้ำจากตกจากท้องฟ้ามันบ่สะอาดก็ให้มันหูไป นี่ค่ะ อุ้ยน้ำเย็น น้ำเย็นน้ำเย็น โอเคไปแค่นี้แหละพอละ ล้างไหนเย็นมือ โอ้ย เพียเพียพี่น้อง ไอ้เหี้ย หก เหี้ย อืม นั่นนี่หวาน เลือดสมันตันละ อืม บ่ต้องให้มันสุก สุกแห้งปานใดดอกแบบนี้ก็หวานอยู่ อืม อืม กินผลไม้สดๆเลย สดๆจากสวน หน่วยสุดท้าย อากาศดีมาก แต่คันลมพัดก็หนาวอยู่ แต่ว่าหญ้าขึ้นไวขนาดเลย หญ้าขึ้นไวไวเด้อพี่น้อง มันย้านบ่ได้ขึ้น เพราะว่าอีกจักหน่อยก็เดี๋ยวก็หนาวแล้ว <laughs> พอเข้าหน้าหนาวมันก็จะเริ่มตาย นี่แหละ เดี๋ยวก่อนมันจะเกิดอีกทีนึงก็ปีหน้า <laughs> ปีหน้าเข้าหน้าร้อนพู้นละ อู้ยแซ่บคักขนาด ลองไปตำกินกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มีเดี๋ยวอีนางส่งไปให้เด้อ บ้านอีนางเต็มดกเต็มต้นอยู่ <laughs> ตำใส่ปลาแดกนี่โอ้เข้ากันนะขนาดเลย เข้ากันขนาดเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ อากาศบ่ค่อยมีแดดแต่ฟัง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 พุ่นเนี่ยแดดออก เดี๋ยวมารอเบิ่งกันมื้ออื่นพี่น้องคะว่า มื้ออื่นสิฝนหรือว่ามื้ออื่นสิแดดเพราะว่าอีนางหยุดงานสามมื้อนี่ฝนตลอดเลยครึ้มฝนตลอดเลยเดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นกันมื้ออื่นอีนางเฮ็ดงานมาเบิ่งกันว่ามื้ออื่นสิฝนหรือว่ามื้ออื่นสิแดด